This is Off-Road Traffic.
สนับสนุนโดย ผ้าเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
กลับมาเข้าสู่รายการ Off Road Trophy Weekend ในวันแม่แห่งชาติแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กับ Off Road Story ครับ
ถูกต้องฮะ
ซึ่งวันนี้เขาเรียกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับแบรนด์รถที่เขาเรียกว่า number one in เกาหลีครับกับแบรนด์ที่ว่าฮุนไดนั่นเองฮะ
ถูกต้องฮะก็เรียกว่าในบ้านเรานะ ถึงแม้ถ้าผมจะไม่ใช่ติ่งเกาหลีนะ
อืม
แต่ว่าต้องยอมรับว่ากระแสเกาหลี fever ในบ้านเราเนี่ยโอ้โห ได้รับการยอมรับนะ
ครับ
แล้วก็เด็กๆอะไรก็ชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรต่างๆนะครับแต่ในบ้านเราอย่างที่เรียนไปความน่าสนใจของรถ ฮุนได
ครับ
นะครับ โมเดลนี้นะครับก็ต้องถือว่ามีประวัติมีตำนานนะครับเพราะว่าฮุนไดเนี่ยคุณตูนเชื่อไหมคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าเขาก่อตั้งขึ้นเนี่ย
อืม ยังไงครับ
ผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาเป็นลูกชาวนานะ
ชุงจูยุง
ชุงจูยุง
อืม
คนนี้คุณผู้ชมกับคุณตูนเห็นภาพอยู่นะ
ครับ
บุรุษท่านนี้ครับก็คือชายชาวเกาหลีใต้นะที่เขาบอกว่าแหมเขาเกิดมาจากครอบครัวชาวนาที่
อืม ฐานะยากจน
ฐานะยากจนนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทของ
ครับ
จังหวัดคังวอนก็คืออยู่ทางตอนใต้ของประเทศเกาหลี
อืม
นะครับ สมัยเด็กๆผู้ก่อตั้ง บริษัทฮุนไดก็คือคุณซุงจูยุงคนนี้
ครับ อืม
เขาไม่ได้ฝันอยากเป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์นะเขาอยากเป็นครู
เอ้า เขาอยากเป็นคุณครูสอนเด็กๆอืม
ถูกต้องฮะความฝันของบุรุษท่านนี้คืออยากเป็นคุณครูนะครับแต่ด้วยความที่ว่าไม่มีทุนทรัพย์นะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เรียนไม่ได้
ไม่ได้รับการศึกษาอืม
ตามที่ตัวเองตั้งใจ
ครับ
แต่ว่าคุณซุงจูยุงเนี่ยแกก็ฉายเรียกว่าฉายแววอะ ฉายแววในเรื่องของ ความเฉลียวฉลาดและก็ความเป็นนักธุรกิจ
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ของตัว คุณซุงจูยุงนะฮะนอกจากเรียกว่าการชอบอ่านหนังสือแล้วเนี่ยการทำงานไม่ว่าจะเริ่มงานแกเริ่มงานด้วยการเป็นกรรมกรนะ
อ่ะอยู่ท่าเรือ
ถูกต้องเป็นกรรมกรคุณผู้ชมครับแล้วก็รับจ้างส่งข้าวด้วยให้กับร้านค้าข้าวนะครับ
จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ดูแลบัญชีของร้านนั้นๆไปนะครับ
ถูกต้องถูกต้องก็เรียกว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในเรื่องของการที่จะ
หาเงินอ่ะ
หาเงิน
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้าย ก็เริ่มวกเข้ามาเกี่ยวกับรถยนต์แล้ว
ครับ
ก็เปิด กิจการด้วยตัวเองก็เปิดอู่ซ่อมรถ
แต่
ใช่แต่ว่ากิจการก็เรียกว่าไม่คงทนถาวรนะครับก็มีเหตุ
ก็ต้องปิดตัวไป
ต้องปิดตัวไปแต่ว่า โชคชะตานะคุณตูน
พลิกเหรอ
ที่ครับเพราะว่าคุณซุงจูยุงเนี่ยคือแกก็ร่ำรวยนะมีเงินมีทองขึ้นมาจากการทำธุรกิจเรียกว่ารับเหมาก่อสร้าง
เพราะในช่วงยุคนั้นเขาเรียกว่าการธุรกิจการก่อสร้างของเกาหลีเป็นประเทศกำลังเจริญเติบโต
ถูกต้อง
คุณชูจูยุงก็เป็นผู้รับเหมาปุ๊บจนให้มีการเก็บเงินสะสมขึ้นมาเปิดเป็นบริษัทครับก็คือแบรนด์ของฮุนไดนั่นเองฮะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องก็ใช้ชื่อฮุนไดนะ
อ่า
บริษัทรับเหมาก่อสร้างของแกเนี่ยแต่หลังจากนั้นฮะก็เลยเกิด ธุรกิจในส่วนของรถยนต์ขึ้นมา
อืม
ใช่ฮะซึ่งก็คือใช้ชื่อว่า Hyundai Motor Company ก็คืออยู่บริษัทเป็นบริษัทในเครือของธุรกิจรับเหมา
อันนี้ไงมาแล้ว ครับ
ที่แกอยู่ดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
นะฮะก็เรียกว่า ได้เริ่มที่จะ ตามฝัน
อืม
นะฮะในการที่จะทำแบรนด์รถยนต์แบรนด์ฮุนไดนี้ขึ้นมา ทีนี้ในส่วนของ ประวัติผู้ก่อตั้ง
อืม
นะครับก็ถือว่าน่าสนใจแล้วในส่วนของฮุนไดคุณตูนคุณผู้ชมครับ
ครับ
ยังมีเรื่องราวของ โลโก้
โลโก้จะแน่นอนนะค่ายรถทุกค่ายครับรวมถึงเขาเรียกว่า first impression หรือรวมถึงการเห็นแบรนด์นั้นๆครั้งแรกก็ต้องมาจากโลโก้นั่นเองครับหลากหลายค่ายครับไม่แน่นอนนะก็จะมีการใช้ตัวย่อของอักษรนำ
ถูกต้อง อืม อืม
อย่างเช่นแบรนด์ A ก็เอาตัวยกตัว
ใช่
A มาใส่ตัว B ก็ยกตัว
ถูกต้อง
B มาใส่แต่ฮุนไดครับท่านผู้ชมฮะดูเผินๆอาจจะเป็นตัว H ครับแต่ความเป็นมาเป็นไงครับพี่ต้นครับ
ครับ ความเป็นมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ย คืออย่างที่คุณตูนเรียนไป ตัวอักษรตัวแรกเนี่ยของค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยก็นิยมที่จะเอามาเป็น เรียกว่าเป็นโลโก้ตัวนำเพื่อที่จะสร้างความจดจำได้ง่ายนะฮะกับผู้บริโภค
ตัวนำ ครับ
แต่ฮุนไดครับก็มีความแตกต่างเพราะว่าตัว H ที่คุณเห็นนะคุณตูนเห็นนะ
อืม
มันจะเป็นตัว H เอียงๆนะ
อ่ะเอียงเอียงเอียง
เอียงๆนิดนึง คือถ้าจะมองเป็นตัว H ตัวเอียงก็ได้
อืม
นะครับแต่จริงๆนัยยะทางภาษาที่ผู้ผลิตเขาสอดแทรกอยู่สื่อให้เห็นเนี่ยก็คือ
สื่อ
มันไม่ใช่ตัว H อย่างเดียว
อืม
มันคือคนสองคนนะ
ยื่นมือ
ที่มือจับกัน เป็น relationship เป็นความสัมพันธ์
อ่า
นะครับแล้วที่จับกันนะคือใครฮะก็คือตัวผู้ผลิตฮุนได
อ่า
กับลูกค้านั่นเอง
เขาเรียกว่าผู้ผลิตกับ customer จับมือกัน
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นในทั้งด้านการซื้อขายเองรวมถึงการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ถูกต้องฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่เรียกว่าทำให้เห็นนะว่าโลโก้เนี่ยเขามี
อืม
ความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่
มี core idea อยู่ในนั้น
ถูกต้องถูกต้องก็
แต่ก่อนหน้านั้นพี่ต้นเห็น
ก่อนหน้านั้นเขาก็เคยใช้ตัวอักษรที่เป็นตัว H
แต่ไม่ใช่ H ธรรมดานะ
เป็น HD
มี HD ภาพคมชัด1080นะฮะ
ใช่ใช่แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละ
ถูกต้องฮะ
นะครับ พูดถึงฮุนไดนะฮะก็ต้องพูดถึงในเรื่องของ เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ ล้ำอนาคตของเขาเป็นวิสัยทัศน์ของเขาอีกหนึ่งเรื่องคุณตูนคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของ
อืม อืม
รถไฟฟ้า
โอ้โห
ฮุนไดในบ้านเราหลายคนอาจจะมันมีแบรนด์อะไรมันมีรถยนต์รุ่นไหนบ้างนะ
อ่า
อาจจะไอ้นัวนัวอาจจะจำไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่จริงๆแล้วฮุนไดก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะ
ครับ อ่า
ที่เอาจริงเอาจังกับเรียกว่าเทคโนโลยีแห่งอนาคตอ่ะ
อืม
ก็คือเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
เขาพัฒนามาหลากหลายปีแล้วนะฮะ
ถูกต้องฮะเพราะอย่างในบ้านเราคุณตูนถ้าจำกันได้ Hyundai Ioniq Electric
อืม
นี่ก็โอ้โหผ่านมาหลายปีแล้วนะถือว่าล้ำแล้วก็
ล้ำเลย ล้ำเลย
Hyundai ก็มีการที่เรียกว่าออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้นะเพื่อ ให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยเป็นรถเพื่อการใช้งานเลยแหละ
ครับ อืม
นะครับแล้วรูปแบบก็เรียกว่าสวยงามน่าสนใจนะฮะแล้วก็เรียกว่าในตอนนั้นนะหลายสื่อก็ให้นิยามว่าเป็นรถไฟฟ้าแดนกิมจิที่เป็นสเปคยุโรปเลยนะ
อืม ครับ โอ้เขาเรียกว่าของใน
ใช่
option เข้ามานี่เต็มเต็ม
ใช่เพราะว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ดูทันสมัยแล้วก็ในตอนนั้นนะครับ Hyundai Ioniq Electric เนี่ย บอกว่าการชาร์จไฟเต็มเนี่ย4ชั่วโมง25นาทีเนี่ยเขาวิ่งได้ระยะทางสูงสุด280กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สมัยนี้ท่านผู้ชมอาจจะฟังแล้วรู้สึกโหวิ่งได้แค่280เองแต่ต้องย้อนไปสมัยนั้นนะคือเป็นระยะทางที่ค่อนข้างสูงนะครับในการ
แต่ก็ถือเป็น ใช่ ใช่ก็หลายปีแล้วถือว่าเป็นธุรเป็นรถโมเดลนำร่องใช่นะครับแล้วก็
นำร่องนำร่อง
พูดถึงแบรนด์ของ Hyundai เกี่ยวกับรถไฟฟ้าในบ้านเรานะนอกจาก Hyundai Ioniq Electric แล้วเนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจเพราะว่า ตัว Ioniq Electric เนี่ยเป็นแนวของรถแฮชแบ็ก
อ่า
นะครับแต่มีอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจก็คืออันนี้ล่าสุดนะ
ครับ
ก็คือตัว Hyundai Kona
อืม
อันนี้ก็คือน่าสนใจในรูปแบบของ SUV อ่ะ
ครับ
ก็เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นรูปแบบอเนกประสงค์
อืม
ที่ฉายภาพมาให้เห็นเนี่ยก็อยากให้คุณตูนกับคุณผู้ชมได้เห็นว่ารถของ Hyundai เนี่ยเขาเอาจริงนะ
ครับ
กับธุรกิจ ในอนาคตอ่ะ
อืม
นะครับในอนาคตอันใกล้ด้วยนะครับกับเรื่องราวของรถไฟฟ้าและที่สำคัญก็คือ Hyundai ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เขามีแบรนด์ย่อย
ลงมา
ที่เรียกว่า sub-brand ที่จะมาดูแลในเรื่องของรถไฟฟ้า
ครับ
เต็มที่เลยก็คือแบรนด์ Ioniq ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
นั่นน่ะ อืม
นะครับ ส่วนกลับมาที่
ประเทศไทย
ประเทศไทย
อืม
ความสำคัญของ Hyundai และประเทศไทยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าในบ้านเรา Hyundai เขาก็มีการทำตลาดมาค่อนข้างยาวนาน
อืม
นะครับแล้วก็ต้องต่อสู้กับแบรนด์รถสัญชาติอื่นนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตลาดอย่างรถญี่ปุ่นนะ
ยุโรป
รถยุโรปอะไรต่างๆแบรนด์เกาหลีในบ้านเราก็ต้องถือว่า
น้องใหม่ในยุคนั้น
ใช่ครับแล้วก็ต้องเรียกว่า ต้องสู้ยิบตาทีเดียวกับสถานการณ์การตลาดในบ้านเราแต่ว่า
ครับ
Hyundai ก็ถือว่า เป็นบริษัทที่มีรถเป็นตัวเรือธงอ่ะ
อืม
นะครับก็คือตัวนี้นะฮะ Hyundai H1
โอ้โห
นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวโมเดลสร้างชื่อแล้วก็ยอดขายคุณตูนแหมตอนเปิดตัวขายดีถล่มทลาย
อย่างที่เกริ่นไปเป็นรถสามัญประจำบ้าน
ใช่เป็นรถตู้อเนกประสงค์11ที่นั่ง
อืม
นะครับแล้วก็มีรุ่นย่อยมากมายไม่ว่าจะเป็น Elite Touring อะไรต่างๆ
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่เรียกว่าเป็นโมเดลสร้างชื่อ
โห
นะครับและที่เกริ่นมาให้คุณผู้ชมฟังนะเพราะว่า ในตอนนี้นะ
อืม
Hyundai เขาก็มีการเรียกว่าขยับขยับขยับนะ
อ่า
Hyundai H1 เขาบอกว่าโอ้โหทำตลาดมายาวนานกว่า14ปี
ขอจบซีรีส์ซะหน่อยดีกว่า
ซีรีส์อันนี้มีภาคต่อครับ
เอาละฮะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมคุณตูนครับผมมีเรียกว่าโมเดลใหม่กิ๊กๆนะครับเรียกว่าจากเกาหลีแล้วก็มาบ้านเราเลย
อืม ครับ
ในเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาด้วยนะฮะที่เกาหลีพวงมาลัยซ้ายนะ
อ่า
สำหรับตัวนี้ครับ Hyundai Staria ซึ่งก็ถือว่าเป็นอเนกประสงค์11ที่นั่งที่เขาบอกว่าจะเป็นร่างใหม่ของ Hyundai H1 เนี่ยตัวนี้นะฮะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามกันครับ
This is Off-Road Traffic.